ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเอาช่วงมืดนี้นะครับก็มี จอดเด็ดๆอีกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเดี๋ยวตาม เนี่ยคู่นะครับ วัดป่าดงนาเพลินนะครับซึ่ง เพิ่นได้โชคได้ใช้อยู่เรื่อยนะครับวันนี้ก็มา แอดก็ได้ มีโอกาสได้เดินทางเข้ามาก็เลยจะเข้าไปกราบนมัสการ พระอาจารย์นะครับ เพื่อขอตัวเลขแนวทางในงวดประจำวันที่สิบ วันที่หนึ่งขอโทษขออภัยนะครับวันที่หนึ่ง ตุลาคมหกห้านะครับ ครับกับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
โอ้ยด่วนแล้วบ่ เพิ่งจะมีโอกาสได้เดินทางมากราบนมัสการเนาะครับเนาะ
ว้า โอ้พอทองใสผ้าโศกเหรอ
ทองใสพารวยครับ
ทองใสพารวย
แล้วก็หาเก้าแปดพารวยนะครับ
ห้าเก้าแปดพา
พารวยครับ
พารวยป้าดป่านนี้เขาก็เห็นเนาะเออ
ครับผมโอ้ยอยากน้ำคาน้ำมูกน้ำมันนี่แหละครับ
อ่า
ผมมีเงินเติมน้ำมันมา
ทางว่าว่าเนี่ยแต่ว่าสัมภาษณ์เอามือไม่เป็นยังก็เลยว่าโอ้ยมันได้มาแล้วก็เอามันอยู่ไกลกันเนาะว่าเดี๋ยวว่า
นะครับ ครับผม ระยะทางเกือบร้อยโล
แต่ว่านี่อยากบอกบุญญาติโยมหมดนี่มือวันที่ ตุลาเนาะยี่สิบสองยี่สิบสามนี่สิเป็นมือ ถวายพระประธานเด้ออยู่นี่
โอ้พระประธานไงอยู่ในศาลานี่บ่ครับ
แม่แม่เจ้าเสียมาแล้วผลละประเทศญี่ปุ่นมันต้องเป็นเจ้าภาพ แล้วเพิ่นสิมาโทษยืนยันมือแท้ๆนั่น
อืมครับผม
มือวันที่ยี่สิบเจ็ดเพิ่นสิโทรมาบอกว่าเอามือนั่นมือนั่น แต่เพิ่นบอกว่าเราเพิ่นจะมาอยากมาถวายมือวันปิยมหาราช
ครับผมเอาใส่วันดีๆเลยเนาะครับเนาะ
เออ แม่นี่ล่ะอยากบอกบุญญาติโยมเอฟ
วันสิริมงคลเลยนะครับ
ซี แอดมินเนาะ
ครับผม
ว่าถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาจะซอยทางวัดว่าอารามเขาเนาะ
ครับผม
เออเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเบอร์โทรก็คือสิมีอยู่ดอกน้ำญาติโยมเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับผม
อืม แต่ว่าโอ้ยังว่านั่น มื้อวานนี่ มื้อวานนี่กำธูปไปสองอัน
ครับ
ปูนไปจุดกุกไม้ใหญ่พุ่นดิ
ครับผม
ไปจุดอยู่กุกไม้ใหญ่ว่านี่ จุดแล้วแล้วเขาเจ้ามาขอนแก่นเนาะเขาเจ้าจะเห็นเนาะ พี่น้องป้องไปเขามาหยามเขาเจ้ามาขอนแก่นเลยพาเขาเจ้าไปนะ
ครับผม
อาจารย์พาไปเลยนะพวกเขาหน่อยอยากเห็นว่าท่านเขาเจ้าว่า ว่าก็เลยพาเขาเจ้าไปไปจุดธูปให้เขาเจ้า ไปจุดธูปบาดนี้ ไปจุดธูปให้เขาเจ้าว่ามันเรียนหนึ่งก็เลยว่าโอ้ยไว้นี่ละข้านเดี๋ยวเดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้มาเดี๋ยวข้านขึ้นย่างขึ้นไปเอาว่าท่าน ก็เลยเอาไว้บัดนี้มันขึ้นนอนนอนฝันได้บัดนี้ว่า
ครับผม
ฝันว่ามีผู้ชายใส่ชุดนาค ใส่ชุดนาคแปลว่าชุดคุ้มชุดบวชนาคนี่นะ
สุดขาวนี่แม่นบ่ครับสุดขาว
ชุดขาวแต่ว่ามีเสียคุ้มคือเสียไล่ท้องเห็นไหม
ครับผม
เออ วันนี้ ผู้ไม่ยิ่งนั่นผู้ผู้ไม่ยิ่งนั่นใส่ชุดเขียว เออมาหา ฝันน้อมฝันก็มาหาว่ามาเอื้อนว่า ปูปูอาจารย์อาจารย์อยู่บ่เนาะขาหน่อยว่าซั่นผู้ใดมาเอื้อนกลางเด้ออีก็ดอกกัน ออกมาหนีเข้าแน่ว่าซั่น พวกเจ้าคือบ่เข้ามาโลดผมบ่ได้ปิดประตูว่าซั่นดอก มานี่เลยเขาเจ้าเอื้อน เลยออกมาหาเขาเจ้าเอ้าพวกเจ้าคือมาสุดนี่ว่าซั่น อัน พวกเขาหน่อยมาต้นไม้พุ่นละว่าซั่น มาต้นไม้ มานี่มา เพิ่นมาบอกว่าให้ไปเอาธูปอันนั้นมาจูดเบิ่ง
ธูปอันที่เหลืออยู่นั่นบ่ครับ
ละ เพิ่นว่ารหัสเงินอยู่หั่นรหัสธนาคารอยู่หั่นเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นว่าจังซี่นี่มันว่าคักเลยผมมั่นใจเลย
ครับแล้วได้เอามาจูดแล้วบ่ครับบัดนี้ครับ
เอามาจูดแต่ว่าเห็นมันแตกจังว่าโอ้ย
ได้ได้เบิ่งแล้วบ่ครับว่าเป็นตัวตัวเลขตัวใดนะครับ
ในเบิ้ง ในเบิ้งก็ถ่ายฮอดรูปไปพร้อม
โอ
พุ่น้ล่ะ
ใครอยู่ซั่นครับ
เออวันนี้
หมายเลขใดเนาะบัดนี้ครับธูปอันนั้น
เพิ่นว่านี่มันเป็นรหัส ธนาคารรหัสเงิน รหัสทรัพย์แบบมาจูดเบิ่งเด้อท่าน
ครับผม
ไว้ไปจังได๋เด้อปานนี้น้องว่าไปจังไดล่ะครับเด้อปานนี้ว่าท่าน บานนี้ พอดีเขาเจ้าเว้ากันคุยกันแน่เขาเจ้าก็เลยกลับกลับผมเก่าเขาเจ้าพุ่นละเขาเจ้ามาบอกไปเอาธูปมานั่นล่ะ
ครับผม
ผมเอาจานเอาหยังงุ้มไว้อยู่นี่อย่ามันเปียก
อืมไปก็เห็นยังเห็นอยู่คือเก่าอยู่บ่ครับ
ไปไปกันอยู่หั่นอาจารย์งุ้มอย่างนั้นหมดเนี่ยเอาก้อนหินติ่งไว้เนาะ
ครับผม
มานี่ไปตีสามกว่าๆแล้วจะลุกตีกองดึกบัดพระเพิ่นก็ถามผมนี่ปุ๊อันจะพูดไปหยังนะท่าน ผมสิไปเอาธูปมา เดี๋ยวธูปมาจุดธูปไว้ไหนผมบ่ได้เอามานำหมู่บ้านนี่ มันเลยเอามาจุดก็เลยเบิ่งเห็น เห็นนี่ไง ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์บ่ครับเอาคือบังเอิญตรงกันหลายแท้เนาะบัดนี้ครับ
เออ โอ้ยจังว่ามันผมพันก่อนให้เจ้าที่เดี๋ยวนี้ให้เจ้ามาน้ำก้น
ครับผม จังว่าบัดนี้คือมาตรงกันแท้บัดนี้ครับ
เออแต่ว่ามันมันสิเข้าข่ายกับปู่ฤาษีบุญมีบอกปู่ฤาษีบุญมีบอกว่าจุดธูปเบิ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันบอก อันนี้มีเงินมีคำไปจุดธูปเบิ่งเด้อปู่ฤาษีบุญมีบอกแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็มาจุดเบิ่งมันก็ ศูนย์หนึ่งสองอันนี้
งวดนั้นออกศูนย์หนึ่งสองตรงๆเลยบ่ครับ
ตรงตรงนี่ตรงตรง
ครับผม
อันนี้มาสองคนเด้อผู้หญิงกับผู้ชายมา ผู้หนึ่งใส่สูทเขียวผู้ชายใส่สูทเขียวผู้หญิงใส่สูทเขียวผู้ชายใส่สูทขาว ผู้ชายใส่สูทขาวผู้หญิงใส่สูทเขียวมาหา
ครับผม
เออแต่ว่า เพิ่นบอกว่าไปเอารหัสทรัพย์มาเปิดเด้อเพิ่นว่าอย่างนี้ อืมเพิ่นว่าว่า โอ้ก็แม่นก็ นั่นของเพิ่นอยู่ดิ อันเพิ่นบอกจังซั่นเนาะ
ครับผม
เออ อันเพิ่นบอกจังซั่นก็ได้ ก็ว่าไปแล้วบ่ดึกป่านนี้ผมมามา ยามใดก็มาบอกให้ไปแต่ดึกๆว่าซั่นดอก
<laughs>
บ่อยากไปบัดใดแล้วว่าซั่น
ครับตีสามเปียมาจุดเลยแม่นบ่ครับ
แล้วโลด เออรหัสทรัพย์รหัสธนาคารคือเอาไปเอาไปไว้ไกลแท้ว่าซั่นเดี๋ยวมาจุดเบิ่งเด้อนิมนต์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 เพิ่นได้เพิ่นว่า
ครับผม
นี่เพิ่นว่าเพิ่นได้ยินเสียงกลองเดือกตุ้มตุ้มหมดแล้วจังไปเนาะ เออ แต่ว่าเขาโอ้คันมันได้อีหลีก็เป็นบุญเป็นกุศลมันว่าล่ามของเฮาดีเนาะ
ครับผม
เออ แต่ว่านี่
กับบ่แน่แล้วครับเทื่อผู้เพิ่นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยากมาซอย
อืม มันมี
เนาะครับเนาะ
มันมีแมวน้อยจับอยู่นี่แมวน้อยจับอยู่นี่มันตรงกันกับ ที่ว่าสู่ฟังเนาะแมวน้อยจับอยู่นี่มันตรงกับพ่อพ่อใหญ่ผู้เพิ่นตายมาบอกลูก เพราะว่าหนึ่งอันเพิ่นบอกลูกเพิ่นสามร้อยถือบัดเฮียนเลยถือบัดเครื่องคุ้มเครื่อ้งบ้าน
โอ ครับผม
ถือคักถึงเนี่ยบอกสามร้อยครับอันสามศูนย์ศูนย์สามบอกลูก ก่อนมันที่ตาย
อืมเพิ่นเพิ่นไปตัดเลนเพิ่นไป
ที่ที่ผมไปสวดมนต์มานี่แหม่เดี๋ยวนี้แหม่
สามศูนย์ศูนย์สามมันบ่ครับ
มานี่เพิ่นว่าสู้ว่าซั่น คันสู้อยากมีเงินมีคำสู้อยากถือเลขซื้อเลขตัวเก่าเด้อว่าซั่นมาบอกลูก
โอ้ เพิ่นฝันบ่ครับเฮ้ยจังใด
เพิ่นฝันมื้อคืน
ญาติพี่น้องเพิ่นฝัน
เออฝันว่าพ่อมาบอกเลขอีก
ครับผม
มาคัน คันสู้อยากถือเลขนี่ให้สู้ซื้อเลขตัวเก่าเด้อว่าซั่น
เอาตัวเก่าตัวใดเนาะบ้านนี้ครับ
เอา ผมว่านี่เอามันที่เป็นมันที่เป็นเอามันที่เป็นสามเจ็ดศูนย์บ่ คันว่าตัวเก่านี่เอา นี่มันตรงกันนี่นี่มันตรงกันกับเลขแมวจับไปค่อยนี่ เดี๋ยวเบิ่งเอา
เลขแมวจับเจ็ดศูนย์สาม
เออ นั่นละ เขาเอาสามศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์ ก็สิได้คือกัน เพราะว่า นั่นเพราะว่า มันตรงกันกับเลขเพิ่นพ่อใหญ่ผู้เพิ่นตายมาบอกลูกเพิ่นน่ะนะ
ครับผม
สามศูนย์ศูนย์สามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์มันเลขตัวเก่านี่มันบ่แน่บ่นอนเด้อ
บัดบัดนี้ตัดสามออกให้เหลือเจ็ดศูนย์จังซี่ก็ว่าบ่ได้เนาะครับเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นมาบอกลูกเพิ่นคักไอ้นี่ก็เจ้าโซกันมึงแรงไปสวนมนต์นี่เจ้าก็โซกันสวดๆอยู่
ครับผม
มึงแรงโอ้มาเออ ไปเบิ่งเอาโลดพิจารณาเบิ่งว่าถ้าได้วันที่ยี่สิบสามเฮ็ดบุญนำกันเนาะยี่สิบสองยี่สิบสามเนาะ
ครับผม
เออ
แมวนี่ได้ศูนย์สามแปดแต่งวดนี้บ่ฮึงวดก่อนนี่ครับ
งวดนี้ล่ะ งวดนี้ล่ะโอ้เขาเจ้าส่งไลน์มาหลายกัน แต่ว่าโอ้
ศูนย์สามแปด
อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันกัน ช่วยเฮ็ดราชการ ผมดูเขาเจ้านี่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 แมวจับ เพิ่นอยู่ประเทศนอกเพิ่นให้ผมถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายวิดีโอแล้วให้ส่งวิดีโอไปเพิ่นให้แมวจับเรียกให้เพิ่นเบิ่งมึงรู้มันจับตุ่งครับบ่
โอ้ย
งวดนึงหันแล้ว
เสียดายดีเนาะ
อ้านี่ก็เลยสวนเลยส่งหมายเลขบัญชีลงไปให้นี่
เสียดายบ่ได้มาไทยครับ เสียดายเสียดาย
งวดนึงหันมี
ครับ
ห่วย
เขาตรงๆเลยเว้ย
เป็นตาฮักคือตัวแมว <laughs> เออ
<laughs> ครับผม
แต่ว่าผมว่าโอ้ยมันสิหลายแต่ผู้อยู่นี่ตัวนี่ว่าซั่นดอก อืมจังว่าก็ถึงซั่นล่ะเพิ่นมาบอกลูกเพิ่น
ครับผม
เพิ่นว่ากันสู้อยากมีเงินมีคำสู้อยากมีเงินให้สู้ซื้อเลขตัวเก่าเด้อว่าซั่น
ครับผม
ว่าตัวเก่ามันมันก็บ่ตรงบาดข่อยเอ้ามันคือตรงกับแมวเลขเลขกันแมวข่อยจับว่าซั่นดอก เออก็เบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอาดีๆเนาะ
ครับผมเอาไปสลับเอาก็ได้เนาะครับเนาะเจ็ดศูนย์สามสี่สลับเอาก็ได้นะครับ
เออ เออ อืม ก็ว่ามันหลายตัวมันก็บ่หลายซ้ำนี่เนาะเออ
สามเจ็ดศูนย์ ครับผม
ก็มันมีตัวเน้นแม่นบ่ล่ะคันว่ามันหลายมันก็มีตัวเน้นแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออ นี่นี่นั่นๆๆๆเบิ่งเลขธูปแม่นบ่ห้าสามห้านี่ไงวะ นี่นี่มันก็เข้ากันกับเลขปูดินดำนี่เด้นี่ โอ้ยบาดนี่ นี่ล่ะเลขอันเลขเลขธูปไปเน้นห้าสามห้าเด้อเลขธูปเด้อ ห้าสามห้า อืม อืม ตีกรอบไป นี่ นี่เลขธูปนี่เลขธูปที่จุดไหนก็เจ้ามาจากขอนแก่นเมื่อวานนี่ นี่เห็นบ่มันหาสามหามันตรงกับเลขปู่ฤาษีนี่ดำเป็นบ่
ครับผม ครับผม
นั่นนั่นนั่นอยู่คนละมุมละ
อยู่คนละทิศละแดนแต่ว่ามาตรงกันพอดีบังเอิญมาตรงกันนะครับเพราะว่า
เออ เลขธูปนี่เน้นหาหาสามหาเลขธูปเนี่ยแต่ว่าเลขเลขแมวเน้น
ครับผม
เจ็ดศูนย์สาม คือเจ็ดสามคือเจ็ดหกประตูไปเลย
ครับผม
อืมก็ คันมักตัวใดก็จังลองลองไว้แต่ว่าเลขฝันนี่ก็ตัวเดียวนี่ละเพราะว่ามันฝันคักฝันแน่เนาะ
ครับผม
เออฝันจนน้องนี่หมองบึง <laughs> เออ ผัวกับเมีย ผัวกับเมียผลละขึ้นมาแล้วต้นไม้ผลละมาหา อืม
ครับผม
อืม
เอาก็ขอบพระคุณ
จัง
พระอาจารย์หลาย ๆ นะครับ ที่แบ่งปันแนวทางไปฝาก
เออ
เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
โอ้ยสาธุสาธุสาธุมาหากันโดนๆจังมาหา
ครับครับ ครับ กราบนมัสการครับ
เออ เออสาธุสาธุสาธุ เป็นไหนไฟมาของน้ำเป็นไหนบ้านเนี่ย
ครับสำหรับ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทั้งช่อง ทองใสพารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีกันทุกๆท่านครับผม